สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
ฮะ หญิงอ้างมีเซ็กเร่าร้อนกับผีมา 20 ปี เห็นหน้าผีครั้งเดียวขอเลิกติดต่อกัน เดอะมิเรอร์รายงานว่าเปาลา ฟอเรส หญิงสาวชาวโคลัมเบียที่แบ่งปันชีวิตรักเหนือธรรมชาติของเธอ ในรายการทีวีซินคาเรต้าทางช่องคานาวันของรัฐ เธอเล่าว่าความสัมพันธ์ของเธอกับผีเริ่มต้นเมื่อเธอยังเด็ก และมันนำไปสู่ค่ำคืนอันแสนโรแมนติกร่วมกันตลอด2 ทศวรรษ เธอไปไกลถึงขั้นอ้างว่าวิญญาณเป็นผู้เริ่มเสมอ วันหนึ่งฉันกำลังนอนอยู่แล้วรู้สึกว่ามีมือขยับจากเท้ามาสู่หน้าอก มันแปลกมากฉันกลัว แต่ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เริ่มเข้ามาหา ฉันรู้สึกเหมือนวิญญาณมามีเพศสัมพันธ์ด้วย หญิงสาวยอมรับว่าเพลิดเพลินกับกิจกรรมสุดเร่าร้อนทุกคืน จนกระทั่งเธอได้เห็นใบหน้าของเขา โดยเธอกล่าวว่าครั้งสุดท้ายที่ฉันเห็นหน้าเขา คือตอนที่ฉันไม่อยากทำต่อ เธออธิบายว่าเป็นร่างผู้ชายตัวใหญ่ มีเขี้ยวและหน้าเหมือนกากอย เปาลาจึงตัดสินใจว่าเธอไม่ต้องการติดต่อกับเขาอีกต่อไป ขณะที่นักจิตวิทยาหลายคนให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวของเปาลา บอกว่าเป็นเคสที่ไม่ธรรมดา เพราะคดีเกี่ยวกับปีศาจนั้นมีเยอะมาก บางคนบอกว่าเรื่องของเธอน่าเชื่อถือ และเธออาจมีความสัมพันธ์กับอินคิวบัสปีศาจเพศผู้ ซึ่งเชื่อกันว่าจะเข้ามาร่วมหลับนอนกับสตรีในยามหลับไหล หลังจากเรื่องราวของเธอถูกเผยแพร่ออกไป ผู้คนต่างพากันพูดถึงมากมาย มีทั้งเชื่อและไม่เชื่อ ชาวบ้านคนหนึ่งแสดงความคิดเห็นว่ามันต้องเป็นวิญญาณซาตานแน่ๆ ในขณะที่อีกคนก็เยาะเย้ยว่า บอกเธอว่ามันเป็นเพื่อนบ้านที่มีผ้าปูที่นอนมีรู ขณะที่อีกคนพูดติดตลกว่าวิญญาณนั้นไม่ใช่นักบุญ
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากsanook.com
ขอบคุณครับ